สวัสดีค่ะยายหนู AK นะคะ วันนี้ยายหนูจะมาคุยถึงเรื่องอีกมุมหนึ่งของเมียฝรั่ง เมียฝรั่งอย่างยายหนูนะ ก็คือหลายๆคนนะคิดว่ายายหนูเนี่ย ทุกวันนี้ได้ดิบได้ดีและได้สามีดี ก็เลย บางคนสันนิษฐานไปว่าสามีเนี่ย support ทุกอย่าง สามีดูแลทุกอย่าง รับเอาลูกมาเลี้ยงเอาหลานมาเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้มีบ้านอยู่มีรถมีลาขับ ก็ยายหนูอยากจะมา พูดถึงความจริงเนาะ ว่าที่ยายหนูได้กับฝรั่งมาทุกๆคนเนี่ยยายหนูช่วยเขาทำมาหากินมาตลอด อย่างสามีคนแรกเนี่ยยายหนูได้ ได้มาอยู่ที่อเมริกาเก้าเดือนยายหนูก็ทำงานนะ ทำงานเป็น housekeeping ก็คือทำงานทำความสะอาดห้องในโรงแรม แล้วก็ มันจะเป็นช่วง season หมายถึงว่าเป็นฤดูกาลเพราะว่าที่阿拉สกาเนี่ยมันจะหิมะมันจะลงมันจะมีช่วง summer อยู่แค่สี่เดือน ยายหนูก็จะทำช่วงนั้นแค่สี่เดือนที่ โรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมเล็กๆเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทเล็กๆชื่อ Bayview Inn อยู่ทางด้านบนเนินเขาก่อนที่จะลงเข้ามาในตัวเมืองโฮเมอร์นะ รัฐ阿拉สกา แล้วก็พอหมด season นี้ยายหนูก็มาหางานมาได้งานที่โรงแรมใหญ่ซึ่งถัดลงมาอีกหน่อยนึงก็ติดติดกันกับ Bayview Inn นี่แหละ ก็ Bidaka Inn เป็นเครือข่ายของ Best Western ก็ที่ว่ายายหนูมาเจอกับเพื่อนที่เป็นผู้จัดการโรงแรม ฟรานซิส ปัจจุบันนี้นางก็ยังทำงานอยู่นะ นางน่ารัก ก็เป็น housekeeping อีกแล้วก็เพื่อนผู้จัดการคนนี้เขาก็เห็นว่ายายหนูเนี่ยขยันแล้วก็อยากได้เงินเพราะว่ามาแต่งงานกับคนที่สองแล้ว แล้วก็ยายหนูจะต้องเช่าอพาร์ตเมนต์ อ่าก็เลยให้งานให้ยายหนูทำเนี่ยทำห้องเนี่ยจ่ายเป็นเป็นห้องห้องละสี่เหรียญครึ่งสมัยก่อนนะนะ อ่าแล้วก็ให้มาทำเป็นชั่วโมงก็คือมาซักผ้าอยู่โรงซักผ้าแล้วก็ตอนเช้าก็ให้ไปทำความสะอาดที่บาร์ คือคือเข้างานเนี่ยเจ็ดแปดโมงเช้าไปทำความสะอาดบาร์ก่อนเลยแล้วก็มาที่โรงซักผ้าพอซักผ้าเสร็จประมาณสัก สองสามชั่วโมงซักผ้าเสร็จก็มาเริ่มทำความสะอาดห้องอ่าก็ clock out ตอกบัตรออก clock out แล้วมาทำความสะอาดห้องก็จ่ายเป็นห้องทำกี่ห้องมันก็จบพอจบจากทำห้องเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่ทำซักผ้าอีกอ่าแล้วก็ซักยาวไปจนถึงกลางคืนจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มที่ยายหนูทำนะก็ สามีก็หุงข้าวทำกับข้าวมาส่ง นั่นก็คือที่เราลำบากมาด้วยกันนะกับกับกับลุงบิวที่ว่าอยู่กันสิบสี่ปีก่อนก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะแล้วแกก็ทิ้งไปนะนะ เอ่อหลังจากที่ทำที่โรงแรมตรงนี้ ได้แค่ปีครึ่ง แล้วก็สามีคนแรกเนี่ยมันก็ตามมารังควานเนาะ เราก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่ที่แองเครจกันที่เมืองใหญ่ เมืองใหญ่ของ阿拉สกายายหนูก็มาทำอยู่สองปีครึ่งสองปีครึ่งเนี่ยก็ทำความสะอาดโรงแรมเหมือนกัน คือเป็น housekeeping เหมือนกันไปทำอยู่ที่ Holiday Inn Express เอ่อแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ย Holiday Inn Express เนี่ยยายหนูจะทำ ช่วงแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง พอออกจากสี่โมงครึ่งนี่เสร็จสามีก็เลิกงานพอดีมารับกลับบ้านยายหนูก็ให้เขาไปส่งต่อไปทำที่มาริออต คือทำกลางคืนจากสี่โมงครึ่งจากห้าโมงห้าโมงถึงเที่ยงคืน นะทำที่มาริออตแล้วก็แต่มันทำช่วงสั้นๆนะไม่ได้ทำยาวก็พอมีเงินพอมีเงินเสร็จยายหนูก็เก็บเงินเนี่ยเอามาปกบ้าน เอามา pay off บ้านที่ว่าผ่อนบ้านจัดสรรไว้นะเราก็ไม่มีภาระแล้วตรงนี้แล้วพอหลังจากที่กลับมาที่ pay off บ้านเสร็จยายหนูก็กลับมาทำงานอีก ก็ มาทำอยู่ที่โรงแรม ฮิลตัน ที่โรงแรมฮิลตันเนี่ยอันนี้ทำกลางคืนเพราะว่าฮิลตันนี่เขาจะ รองรับพวกสายการบิน สายการบินเยอะกลางวันเนี่ยเต็มยายหนูไม่ไม่ไม่ได้งานกลางวันก็ไปทำงานกลางคืน คือ เขาเรียกอะไรล่ะพาร์ทไทม์งานงานมีไม่กี่ชั่วโมงมีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงหน้าหนาวงานกลางวันเนี่ยมันไม่เขาจะให้คนออกเขาจะไม่ค่อยมี มีห้องมีมีมีห้องมีคนมาพักในห้องเยอะอ่ะเนี่ยก็ต้องให้คนออกบ้างอะไรแบบนี้ ก็ยายหนูทำอยู่ที่ตรงนี้อยู่สองปีครึ่งก่อนที่จะตัดสินใจย้ายกลับไปที่โฮเมอร์แล้วก็ไปทำ food truck ไปทำ food truck อยู่ประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือน ตอนนั้นปีสองพันห้านะสองพันห้าทำ food truck อยู่หกเจ็ดเดือน snow ลงหิมะลงไอ้ท่อน้ำในใน food truck เนี่ยท่อน้ำมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยน้ำที่เราใส่ลงไปในเนี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะเปิดขายอาหารได้เพราะว่ามันจะมีกฎของมันอยู่เนาะว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยไป หลบหนาวกันที่เมืองไทยสามเดือน ช่วงนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายบิล ธนาคารอะไรยังไงสามีเป็นคนดูแลก็ทำให้ยายหนูเนี่ยขาดผ่อนขาดส่งกับบัตรเครดิตก็เลยเครดิตเสียตั้งแต่ตอนนั้น เสร็จแล้วหลังจากที่สามเดือนที่อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็มาย้ายเข้าไปในอาคารเช่า อาคารเช่านี่ก็ทำอยู่หนึ่งปีนะแล้วก็ย้ายไปอยู่ไปเช่าอาคารใหญ่ขึ้นซึ่งไม่มีประสบการณ์ เงินมันก็ไปหมดกับค่าตกแต่งค่านู่นค่านี่ค่านั่นเงินที่หาได้มาที่เก็บได้มาเนี่ยไปหมดกับพวกนั้น แล้วก็เซ้งร้านนั้นไปเปิดเปิดร้านนั้นอยู่อีก หกปี นะตั้งแต่ ปี ตั้งแต่เดือนเมษาจำได้ว่าเดือนเมษาเดือนเมษาปีสองพันเจ็ด ปีสองพันหกร้านเล็กเนาะสองพันห้า food truck สองพันหกร้านเล็กสองพันเจ็ดถึงสองพันสิบเอ็ด ถึงสองพันสิบเอ็ดหรือสองพันสิบสองจำไม่ได้ละ เนี่ยก็ ถึงจะย้ายกลับไทยย้ายกลับไทยก็เซ้งร้านนั้นไปถูกๆเซ้งไปแค่สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันเหรียญ แล้วพอมาอยู่ที่เมืองไทย ยายหนูก็ พยายามที่จะหาธุรกิจก็คือไปเรียนนวดบ้างอะไรบ้างอยากจะหาทำธุรกิจเนาะจะได้มีเงินช่วยสามี สุดท้ายแล้วสามีไม่ชอบบ้านบ้านจัดสรร อยากจะ ให้ซื้อที่ดินปลูกบ้านหลังเล็กๆเหมือนบ้านสวนจะได้มีที่ปลูกต้นมงต้นไม้ยายหนูก็ไปซื้อที่ก็ไปได้ที่ สามไร่กว่าแล้วก็ไปสร้างบ้าน ทีนี้พอสร้างบ้านเนี่ยมันก็ เงินมันก็หมดเพราะว่าไอ้บ้านจัดสรรเนี่ยประกาศขายแล้วมันยังขายไม่ได้แต่มันมีคนเช่าแล้วล่ะแต่ยังขายไม่ได้ทีนี้พอเงินหมดจังหวะพอดีว่าเพื่อนน่ะที่อยู่ที่阿拉สก้าเขาเขาโทรมาติดต่อมาบอกว่าให้ขึ้นไปช่วยเขาซึ่งที่ให้ไปช่วยเนี่ยให้ช่วยแค่สี่เดือนช่วง summer เพราะว่า มันจะบีที่มันจะ busy มันจะขายดีแค่ summer เนาะพอเวลา winter ขึ้นมามัน slow เนี่ยมันไม่มีลูกค้าเนี่ย ธุรกิจมันซบเซาอ่ะเขาถ้าเขาจ้างเนี่ยมันก็ไม่คุ้มถ้าเขาจ้างคนทั้งปีอ่ะมันก็เข้าทางเลยที่ว่า ยายหนูเนี่ยจะขึ้นไปทำแค่สี่เดือนแล้วก็อีกแปดเดือนก็กลับมาอยู่กับสามีอ่ายายหนูก็ไปรับงานนั้นรับงานนั้นเสร็จพอปีถัดมา ก็ไปทำอยู่ที่ อาริโซนา ก็เหมือนกันไปทำหกเดือน ทำหกเดือนที่นี่ก็เหมือนกันเขาก็ต้องการแค่ high season เพราะว่าอาริโซนาเวลาหน้าร้อนนี่ร้อนมากเลยร้อนแบบฝุ่นตลบ แต่ช่วงที่ไปทำตอนนั้นเป็นช่วง snowbird ก็คือ winter เขาก็ให้ทำหกเดือนพอหมดหกเดือนยายหนูก็กลับ กลับมาพอดีก็ไปได้งานที่ ซานโฮเซ ที่ที่ที่ แคลิฟอร์เนีย ก็ไปทำอยู่ตรงนั้น ได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนเนี่ย พอดีคนที่เช่าบ้านเนี่ยเขาบอกเขาซื้อ เออยายหนูก็เลยว่าจะรีบกลับละถ้าขายบ้านได้นี่ฉันก็ไม่ต้องมาทำงานอีกต่อไปจะเอาเงินเนี้ยไปต่อเติมบ้านให้เสร็จ อ่า ก็มีความฝันไว้แบบนั้นพอยายหนูกลับมาบ้านก็มาบอกกับสามีว่า ยายหนูได้ถึงบ้านวันออกเดินทางวันที่สี่พฤษภา ถึงบ้านวันที่ห้าถึงเมืองไทยวันที่ห้าพฤษภาสามีบอกว่าลูกสาวเขาซื้อตั๋วให้เขาแล้ววันที่เจ็ดพฤษภาต้องเดินทาง แล้วเขาก็ถามยายหนูว่ายูมีเงินที่จะทำบ้านให้เสร็จใช่ไหมยายหนูบอกอืมมีแล้วฉันจะไม่ทิ้งยูไปไหนละเราจะอยู่ด้วยกันเหมือนอย่างที่เราเคยสัญญากันเอาไว้ว่าเราจะอยู่กันจนตายนะรถเราก็มีแล้วแล้วก็บ้านเราก็มีแล้วตอนนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปไหนแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ทำหน้าเศร้าๆนะที่เขาถามมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาถามทำไมแต่ตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยซื้อตั๋วให้เขาต้องการให้เขาเนี่ยไปรักษาตัวติดต่อหมอติดต่ออะไรไว้แล้วเพราะว่าเขาโดนหมาดึงล้มแล้วก็สะโพกเนี่ยขัดเขาเจ็บขาเจ็บสะโพกอืม ก็เลยอ่ายายหนูก็ขับรถไปส่งเขาที่สนามบิน แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็บอกกับเขาว่า uh, I'm right here waiting ก็คือฉันอยู่รอเธอที่นี่นะอยู่รอเธอกลับมานะ เขาหน้าเขาไม่ยิ้มเขาไม่จูบตอบยายหนูเขาเดินหนีไปเลยไอ้ไอ้นั่งรถแล้วก็มีคนเข็นไปเลย นั่งรถเข็นเพราะว่าตอนนั้นแกก็ประมาณเจ็ดสิบละอายุแกเนาะเจ็ดสิบ ก็ยายหนูก็เลยคิดว่า มีลางสังหรณ์ก็เลยว่า สงสัยจะเป็นสุดท้ายแล้วล่ะที่จะต้องเจอกันอะไรอย่างนี้ ก็กลับมาถึงบ้าน ก็พยายามที่จะฟังข่าวติดต่อแก พอดีมาเห็นลูกสาวแกนะโพสต์ออก เฟซบุ๊ก ว่าโอ้ยดีใจจังเลยเนี่ยฉันได้คว้าพ่อฉันกลับมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ยายหนูก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า you หมายถึงอะไรที่ว่า you ได้คว้าพ่อ you กลับมา เขาก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรแล้วเขาก็ลบโพสต์นั้นออกไป เหมือนอารามว่านางดีใจและนางไม่คิดว่าเราเนี่ยเอ่อ follow อยู่ เสร็จแล้ว นางไปโพสต์ ไปโพสต์ในในกลุ่มของเพื่อนเราก็ไปเข้าใน Facebook ของเพื่อนกับของสามีนี่เนี่ย ก็ไปเห็นว่านางเนี่ยนินทาเรื่องจะเอาพ่อกลับมาไม่อยากให้พ่อกลับมาอยู่เมืองไทยอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยขอติดต่อคุยกับสามีนางก็กีดกันอืมกีดกันนู่นนี่นั่นสรุปแล้วเอ่อ เราก็หยุดนะไม่ต้องพูดอันนี้มันผ่านไปแล้ว <coughs> ยายหนูก็เลยอาตัดสินใจกลับมาทำงานที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลย ได้ไปทำอยู่ที่ แคลิฟอร์เนียอีกครั้ง อันนี้ลำบากเพราะไม่มีที่พักเจ้าของร้านก็ไม่มีที่พักให้ ก็ไปลำเล่ลำล่อนชีวิตเอ่อแบบโอ้โหแบบสุดๆเลยนะไอไอไอช่วงชีวิตเนี้ย จนไปได้น้องคนหนึ่งเขาเอ่อ ช่วยเหลือ อ่าแล้วก็ไปอยู่กับน้องเขาได้ระยะหนึ่งได้ได้สักสอง สองอาทิตย์เนาะอาทิตย์สองอาทิตย์นะแล้วยายหนูก็เลย คิดว่าไม่ไหวแล้วอยู่ที่นี่มันไม่ได้แล้ว ก็เลยติดต่อหางานทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook นี่แหละแล้วก็มาได้งานที่วอชิงตันนี่ขึ้นมาที่เบลลิงแฮมนี่ก็ยังสำนึกในบุญคุณของเจ้าของร้านนะที่ที่ว่ายายหนูติดต่อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วเขามีที่พงที่พักให้เนี่ย แต่พอยายหนูขึ้นมาทำแล้วก็ยายหนูก็หาแฟน แฟนก็เลยบอกว่า you ทำไมจะต้องไปทำงานลำบากทำงานหนักขนาดนั้น ย้ายมาอยู่ในบ้านฉันนี่แล้วก็หางานที่มันเบาๆทำเช่นไปรับจ้างทำความสะอาดเปิดบริษัทรับจ้างทำความสะอาดแล้วก็ไม่ต้องไปทำงานร้านอาหารอีกอ่าซึ่งเราสามารถที่จะจัดตารางวันหยุดของเราได้เผื่อเวลาที่ ช่วงไหนที่ฉันต้องการที่จะไปไฮกิ้งไปปีนเขาไปเดินป่าเนี่ยหรือว่าเราไป แคมปิ้งกันเนี่ย you ก็จะได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่องงานอ่าเพราะว่า you เป็นเจ้าของธุรกิจทำความสะอาดเองใช่ไหมจัดตารางงานเองได้ใช่ไหม you ก็ไม่ต้องรับงานตรงนั้นยายหนูก็เห็นด้วย แต่ว่าตอนนั้นยายหนูยังไม่มีใบขับขี่ ซึ่งถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยเราก็ขับรถไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าการทำความสะอาดเนี่ยไปทำความสะอาดตามบ้านเขาเนี่ยเราจะต้องขับรถไป เราจะต้องมีอุปกรณ์ของเราใส่ไปในรถ อืมต้องต้องไปตรงนั้น ต้องต้องไปตรงนั้นไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตามที่อยู่ที่ลูกค้าเราให้มา อ่า ทีนี้อ่ายายหนูก็ยังยังทำงาน อ่าไอไอไอร้านอาหารนี่อยู่ จนกระทั่งมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยกันยายหนูก็เลยตัดสินใจบอกกับเขาว่ายายหนูไม่สบายปวดหลังแล้วก็ลาออก ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่ มันมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกดดัน ก็พอออกจากตรงนั้นมายายหนูก็ไปสมัคร สมัครทำ อีกร้านหนึ่ง ทำอีกร้านหนึ่งเขาก็รับนะ รับเข้ามา แล้วก็ทำได้ช่วงหนึ่งยายหนูก็ ลากลับไทย เพราะว่าแม่ป่วย แม่ป่วยก็พอลากลับไทยเขาก็ถามว่าจะลาไปนานแค่ไหน เพราะเขาไม่มีคนแทนยายหนูก็บอกไม่รู้ กลับมาแล้วค่อยว่ากันก็แล้วกัน เพราะว่าแม่ป่วยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแกจะยังไง คือมันให้คำตอบไม่ได้ เราก็ไม่อยากให้เขาเนี่ยมารอเราถ้ามีคนใหม่มาสมัคร ก็รับไปเลย เราก็บอกเขาอย่างนี้ นั่นก็คือเหตุผลที่หนูออกมานะ พอออกมาเสร็จก็มากลับมาที่บ้านก็มาอยู่ที่บ้านประมาณสองเดือนสองเดือนแล้วยายหนูก็กลับมาอีก กลับมาเออมาอยู่ที่บ้านประมาณเดือนหนึ่งแล้วยายหนูก็กลับสองเดือนสิที่ว่าที่ว่ามีปัญหากับแฟนนะเนาะแล้วยายหนูก็กลับมากลับมาทำงานเอ่อกลับมาก็มาได้งานอีกร้านหนึ่ง คืองานเนี่ยมันมันงานแม่ครัวเนี่ยหาง่ายมาก อีกร้านหนึ่งแล้วก็มามีปัญหากับผู้จัดการที่ว่าเรื่องใช้โทรศัพท์เนี่ยนะ อ่าแล้วก็ช่วงนั้นก็พอดียายหนูก็รู้จักกับสามีคนนี้อ่าก็เลยอ่ามาทำงานที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยทำอยู่ตรงเนี้ยประมาณ สองถึงสาม ปีนะ อ่าที่ที่ร้านที่ใกล้บ้านเนี่ยร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่ว่าดีที่สุดงานไม่ค่อยหนักอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเข้าใจกันเพราะว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็ทำจนกระทั่ง ยายหนูแม่ป่วย เข้าห้อง ไอ ซี ยู ก็เลยลาออกบอกว่าหนูลาออกเลยแล้วกันนะเพราะว่าหนูอยากจะไปดูแลแม่เพราะว่าคราวนี้มีความรู้สึกว่าแม่เนี่ยจะไปจากเราเร็วแล้วล่ะแต่ถ้าแม่มีบุญที่จะได้อยู่ด้วยกันระยะยาว ก็เราก็จะขออยู่ดูแลแม่ทางนู้นเพราะว่าจังหวะช่วงนั้นน่ะลูกเนี่ย ได้สัมภาษณ์และได้วีซ่าแล้วเราก็อยากที่จะเอาลูกเนี่ยมา แล้วก็ติดต่อร้านอาหารที่ว่ามีปัญหากับผู้จัดการเนี่ยนะติดต่อตรงนั้นเอาไว้แล้วว่าเราจะเอาลูกชายไปลงตรงนั้นคนนึงแล้วก็ร้านเนี้ยเราก็จะเอาลูกชายมาลงตรงนี้คนนึงซึ่งถ้าลูกชายได้เงินลูกชายก็จะได้ส่งเสียเราเราก็จะได้ไปดูแลแม่ที่เมืองไทยได้อืม นั่นนั่นคือนั่นคือแผนการที่ยายหนูวางเอาไว้ สรุปแล้ว พอกลับไปที่เมืองไทยไปดูแลแม่ได้ไม่เท่าไหร่แม่ยังอยู่ในห้องซียูตลอดนะเนาะ ก็เมื่อเดือนมกราปีหนึ่งเก้านี่แหละ แล้วก็แม่ก็จากไป เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราปีหนึ่งเก้า ก็พอดีซื้อตั๋วให้เด็กๆเอาไว้แล้วเด็กๆก็เดินทางวันที่สี่ มีนาปีหนึ่งเก้า นั่นก็คือเรื่องย่อๆที่ยายหนูทำงานก็คือทำงานช่วยสามีมาตลอด ทีนี้พอหลังจากที่เด็กๆกลับเข้ามาอยู่ที่นี่ยายหนูก็ไม่ได้ทำงาน อ่าอันเนี้ยไม่ได้ทำงานทั้งปีเลย เพราะว่าลูกๆได้งานพอลูกๆได้งานเสร็จยายหนูก็จะต้องช่วย ช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องทำงานบ้านเรื่องนู่นนี่นั่นพอลูกได้เงินมาลูกก็เอามาช่วยสามีแทนที่ยายหนูเนี่ยเคยช่วยสามีคือที่มาอยู่กับผู้ชายทุกคนเนี่ยเราช่วยเขานะไม่ใช่ว่าเรามาอยู่เฉยๆมาอยู่ฟรีๆหรือว่าเขาให้เงินเราไม่ใช่นะ เออยายหนูช่วยเขาตลอดช่วยค่าน้ำค่าไฟช่วยนู่นช่วยนี่แล้วฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้สึกขอบคุณมากๆถ้าเรามาอยู่กับเขาแล้วเรายืนด้วยลำแข้งของเราได้เราไม่ได้มาเกาะเขากินเราจะเป็นคนที่มีค่า เนี่ยจำเอาไว้เลยถ้าผู้หญิงคนไหนที่มาอยู่กับพวกฝรั่งแต่งงานกับฝรั่งเสร็จแล้วคิดว่าฝรั่ง รวยฝรั่งมีเงินของเงินเขาเเขาเรียกว่าอะไรล่ะ รบกวนเขาอ่ะ มันอยู่ด้วยกันไม่นานหรอกนอกจากว่าฝรั่งคนนั้นจะรวยจริงๆแล้วก็มีเงินแล้วก็ยินดียินดีที่จะรับเลี้ยงที่จะเลี้ยงดูโดยที่ไม่ให้เราไปทำงานอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคุณก็โชคดีไปแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผู้หญิงที่แต่งงานมากับ ฝรั่งเนี่ยเขาทำงานกันทั้งนั้นแหละเขาจะได้มีเงินกลับไปใช้จ่าย กับญาติพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยได้จะได้ไม่ต้องมาเกรงใจแบมือขอสามียายหนูก็อยู่ในเป็นคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเหมือนกันแล้วก็หลังจากที่มาอยู่กับสามีคนนี้น่ะ สามีเนี่ยเงินไม่พอจ่ายบิลนะไม่พอจ่ายบิลก็คือเขาเอาห้องเนี่ยให้ผู้หญิงคนหนึ่งเช่าเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นน่ะมา มาใช้จ่ายจ่ายบิลต่างๆมันจะได้พอพอยายหนูเข้ามาอยู่ปุ๊บให้คนนั้นย้ายออกไปยายหนูก็ต้องรับผิดชอบ เรื่องค่าเช่าห้องใช่ไหมเดือนหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยยายหนูก็ต้องให้ก็ต้องช่วยช่วยสามีตรงนี้แล้วพอช่วงที่ลูกยายหนูมาเนี่ยเขาได้งานทำได้งานทำแล้วยายหนูไม่ได้ทำลูกเขาก็เลยช่วยสามีตรงนี้แล้วก็ถามสามีว่า เป็นหนี้บัตรเครดิตเท่าไหร่เพราะว่าเราได้ยืมเงินของสามีเนี่ยไปซื้อตั๋วเครื่องบินตรงที่เรามีปัญหาเรื่องตั๋วเสียเนี่ยนะแล้วเราต้องซื้อใหม่เนี่ย ก็ยืมเงินตรงนั้นไปลูกก็เลยบอกว่าแดดเป็นหนี้ทั้งหมดนะเท่าไหร่ลูกใช้ช่วยแดดใช้หนี้ทั้งหมดเลยทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่ใช้หมดแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยพอหนี้สินของแดดหมดเนี่ยลูกก็บอกว่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนี่ยมันเท่าไหร่บิลต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ลูกก็ช่วยมาอีกสรุปแล้วลูกช่วยเนี่ยเดือนละ สี่พัน เหรียญ แต่มันก็ไม่ใช่ว่า ลูกช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังมีอะไรที่มันเป็นส่วนที่ dad เขาจะต้องรับผิดชอบของเขาเขาก็เอาเงินเดือนของเขาเนี่ยมาจ่ายเออแต่เขาก็มีเหลือเก็บบ้างจากที่ว่าเขาติดลบเขาก็มีเหลือเก็บอ่าและลูกให้ยายหนูมาซื้อกับคงกับข้าวยายหนูก็พอมีเหลือเก็บบ้าง ก็มาเมื่อช่วงที่เราไปซื้อรถปิกอัพยายหนูก็เอาสามีก็บอกว่า เธอเอารถไปใช้เดี๋ยวฉันจะเกษียณเออ ตรงนี้ก่อนเขาอะเครียดเรื่องงานเขาทำงานเป็น customer service ให้กับบริษัทประกันสุขภาพ ทุกวันเขาจะเครียดเครียดกับลูกค้านู่นนี่นั่นอย่างนั้นนี้และอายุเขาอะหกสิบเก้าแล้วซึ่งจริงๆอะเกษียณได้ตั้งแต่หกสิบสาม หกสิบสี่แต่เขาอะก็ยังไม่เกษียณเพราะว่าเขาต้องการเงินเอามามาใช้จ่ายจ่ายค่าบิลค่าอะไรต่างๆเออเราก็บอกว่าตอนที่ลูกมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยเราก็บอกยูก็เกษียณได้แล้วนะเขาก็บอกไม่ได้เพราะว่าลูกอะยังเอ่อเรายังไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะมีงานการมั่นคงขนาดไหนรอสักระยะหนึ่งก็จังหวะมาติดโควิด ติดโควิดเนี่ยเขาก็บอกเอาทำทำไปก่อนเพราะว่าถ้าฉันลาออกฉันก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีเขาก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมาตอนหลังเนี่ยเราได้ยินเขาเนี่ยสกรีมบ่อยๆคือกรีดกรีดร้องบ่อยๆกรีดร้องบ่อยๆเกี่ยวกับว่าคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าด่าบ้างอะไรบ้างเนี่ย เราก็เลยบอกว่าฉันไม่อยากให้ยูเนี่ย กลัวว่าสุขภาพยูจะเสียสุขภาพจิตจะเสียเนาะ ยูลาออกเขาก็บอกยูพูดจริงหรือเปล่าบอกโอเคฉันหางานกับฮาร์ดได้แล้วด้วยฉันจะไปทำงานกับฮาร์ด ฉันคิดว่ารายได้ของฉันเนี่ยพอจะช่วยเหลือยูได้ส่วนหนึ่งลาออกเลยเขาก็เลยบอกโอเคเขาก็ตัดสินใจลาออกเลยในตัดสินใจในวันนั้นเลยแล้วเขาก็บอกว่าฉันยื่นเรื่องแล้วนะฉันบอกก็ส่งอีเมลไปบอกกับ supervisor แล้วว่าฉันจะลาออกสิ้นเดือนนี้ก็คือปลายเดือนตุลา ก็ สรุปแล้วเขาลาออกปลายเดือนตุลา ลูกยายหนูก็กลับไปเมืองไทยยายหนูก็ได้งาน แพ็คชีสเค้กกับหลานชายซึ่ง เราเนี่ยเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาซื้อรถยายหนูก็เอาเงิน สามีบอกว่ายูไปทำงานกับหลานเนี่ยยูเอารถไปแล้วก็ลูกก็เอารถไปใช้ตอนนั้นแกก็ลืมไปว่าลูกจะกลับเมืองไทยแล้วแกก็ไม่มีรถใช้และอีกอย่างหนึ่งลูกก็บอกว่า จริงๆแล้วนะแม่แดดเขาอยากจะได้รถปิกอัพก็ให้เขาออกไปเถอะเราก็เลยเออโอเคลูกบอกว่า ให้ dad ออกรถปิกอัพเขาก็เลยบอกว่าถ้าฉันจะออกรถปิกอัพเนี่ยเครดิตฉันดีเครดิตเขาเนี่ยเกือบจะเอ่อเกือบจะถึงแปดน่ะรู้สึกว่า เจ็ดจุดเจ็ด หรืออะไรนะ เขาก็บอกว่าฉันจะต้องฉันจะต้องไป ออกรถก่อนที่ฉันจะเกษียณอ่าเพราะฉะนั้นถ้าฉันไปเกษียณแล้วไปออกรถเท่ากับฉันไม่มีงานทำเนี่ยดอกเบี้ยมันจะแพง แกก็เลย ถามว่ายูจะให้ฉันออกรถจริงๆเหรอเราก็บอกใช่เขาก็บอกว่ามันจะต้องมีเงินดาวเนี่ยอย่างต่ำก็สักประมาณสักห้าพันห้าหกพันเราก็เลยบอกว่า ฉันมียายหนูก็เลยโอนเงินจากบัญชียายหนูเนี่ยเอาไปให้แกห้าพันแล้วก็ให้แกเอาไปวางดาวรถก็ออกรถมา แล้วพอ ออกรถมาได้ไม่เท่าไหร่ ลูกๆก็ต้องกลับเมืองไทยแกก็เลยบอกว่าเอ้าฉันลืมไปว่าลูกจะต้องลากลับไทยสองเดือนแล้วลูกก็ไม่ได้ช่วยเหลือรายเดือนตรงนี้แล้วเราจะเอาตรงไหน ก็จังหวะยายหนูไปทำงานกับหลานชายเนี่ย ก็พอมีเงินเก็บอยู่แล้วก็ลูกโอนให้งวดสุดท้ายเนาะยายหนูก็โอนให้แกไปอีก สี่พัน ก็เลยบอกว่าอ่ะตรงเนี้ยให้ไปเอาไปเป็นทุนสำรองระหว่างที่ลูกไม่อยู่แล้วแกก็เลยบอกว่าเออเนี่ยฉันก็ได้ข่าวจากที่ทำงานฉันมาว่าฉันเนี่ยจะได้รับเงินก้อนจากที่ฉันเกษียณจากที่ทำงานเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วเดี๋ยวถ้าฉันได้เงินตัวนี้มาฉันจะคืนให้อยู่นะเออเราก็เลยเออโอเคคืนให้ก็เอาไม่คืนก็ไม่เอาเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเนาะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปเราก็สำนึกในบุญคุณเขาเราก็จะบอกกับเขาประจำว่าเราสำนึกในบุญคุณนะถ้ามีอะไรที่ช่วยได้เราก็ต้องช่วยกันแล้วเขาก็พูดออกมาคำหนึ่งว่า ไอ้รถที่ออกมาเนี่ย ถ้าเขาเป็นอะไรไปนะมันก็เป็นของเราอ่ามันก็เป็นเป็นเป็นของยายหนูนะเป็นของเมีย อ่าส่วนแกมีคอนโดอยู่ที่บอสตันเนี่ย อ่าหลังนึงถ้าขายก็จะได้สามแสนแต่ตอนนี้แกเอาให้ลูกสาวเช่าอยู่เช่าอยู่เดือนละพัน ถ้าขายแกจะได้สามแสนสามแสนเหรียญก็ประมาณอยู่ที่เก้าล้านเก้าล้านบาทนะแกก็บอกว่าแกจะขายตรงนั้นแล้วก็จะเอามาซื้อที่ซื้อที่ดินแล้วก็ขายบ้านหลังนี้เอาไปซื้อบ้านสำเร็จรูปอะ ที่เขาสร้างสำเร็จแล้วแล้วก็ยกมาตั้ง จะซื้อสองหลังเอามาตั้งแล้วก็ให้ลูกชายของยายหนูสองคนเนี่ยเช่า เอ่อเพื่อที่จะเอาค่าเช่าตัวนั้นอะมาเป็น ค่าใช้จ่ายของเราสองคนโดยที่ลูกเนี่ยพอลูกไปเช่าบ้านหลังนั้นเสร็จแล้วไอ้ที่ลูกเคยช่วยอยู่ปัจจุบันเนี่ยทุกวันเนี่ย ช่วยค่าใช้จ่ายเนี่ยลูกก็ไม่ต้องละเราก็ตัดตอนไปเพราะลูกแยกบ้านแล้วไง ก็เอาเมียมาแล้วก็ไปอยู่กันตรงนั้นนั่นก็คือแผนการแพลนที่เราคิดวางกันเอาไว้ ก็คือชีวิตยายหนูเนี่ยมีสามีเนี่ยไม่ใช่ว่า มาเกาะสามีกินหรือว่าไม่ใช่ว่าสามีร่ำรวย มาถึงก็เหมือนตกถังข้าวสารสามีให้อย่างนั้นนี้ไม่ใช่นะ ก็คือ ช่วยเหลือกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า สามีเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่รวยเงินแต่เขารวยน้ำใจเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีอันเนี้ยยายหนูถือว่าเหมือนเป็นคนที่โชคดีเหมือนถูกหวย เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยล่ะเพราะว่ามันกินไม่หมดในชีวิตนี้ถ้าเรามีสามีดีๆที่ซื่อสัตย์กับเราที่มีน้ำใจ ดีต่อลูกต่อหลานของเรา ก็ เนี่ยแค่นี้ที่ยายหนูอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่ายายหนูไม่ได้มีผัวรวยอย่างที่เพื่อนๆคิดอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ยายหนูคลิปโพสต์เอ่อโพสต์คลิปไปเนี่ย ก็คือเอ่อชีวิตเราต้องช่วยเหลือกันต้องต้องทำงานช่วยเหลือกันเอ่อส่วนใครที่อยากจะให้ยายหนูติดต่อแฟนให้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยยายหนูติดต่อให้ไม่ได้นะก็คือไม่ได้คบใครไม่ได้รู้จักใครวันๆไม่ยุ่งกับใคร เวลาไปทำงานพักเบรกเนี่ยสิบห้านาทีทุกๆสองชั่วโมงจะมีพักเบรกพักเบรกยายหนูก็เข้ามานั่งในรถละเข้านั่งในรถก็ตอบตอบคอมเมนต์เพื่อนๆยันใน YouTube แล้วก็กลับไปทำงานอีกสองชั่วโมงแล้วก็พัก พักกลางวันพักกลางวันในสามสิบนาทีก็เหมือนกันก็ไม่ได้กินอะไรหรอก มีนมกล่องมั่งมีอะไรมั่งอยู่ในรถก็กินกันไปกับหลานแล้วก็ตอบคอมเมนต์อีกเหมือนกันอ่าแล้วก็กลับเข้าไปทำงานอีกสองชั่วโมงแล้วก็เบรกอีกสิบห้านาทีก็มานั่งตอบคอมเมนต์กลับไปทำงานแล้วก็เบรกอีกสามสิบนาทีเพราะว่ามันทำโอทุกคืนอ่าแล้วยายหนูก็มานั่งตอบคอมเมนต์อีกจนกระทั่งตีสองตีสามกลับบ้านอ่ากลับบ้านกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็มานั่งตอบคอมเมนต์อีก คือการที่ยายหนูตอบคอมเมนต์เนี่ยเราอยากจะให้อ่าถ้าสมัยก่อนเราจะเรียกว่าดันกระทู้เนาะให้กระทู้เนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนบนเหมือนมีคนติดตามเราตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายหนูต้องการให้ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย เข้าถึงยายหนูว่าเฮ้ยเวลาฉันส่งข้อความไปถามอะไรเนี่ยอย่างคนอื่นๆเนี่ยมันไม่ตอบเนี่ยแล้วเขารู้สึกเหมือนกับแบบมันไม่มันไม่มีความ ความเป็นเพื่อนน่ะมันไม่ใกล้ชิดมันไม่สนิทสนมมันไม่มีความเป็นเพื่อนซึ่งยายหนูเนี่ยอยากจะให้ความใกล้ชิดความสนิทสนมกับ เอฟ ซี ทุกๆคนก็เลยพยายามที่จะเอาเวลาเนี่ยมานั่งตอบคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe กลับไปถ้าคนไหนคอมเมนต์มาปุ๊บเนี่ยยายหนูก็จะกด subscribe กลับไปเลยนะเราไม่รู้หรอกว่าเขากด subscribe ให้เราหรือเปล่าหรือบางทีเขาอาจจะกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์กดชอบอะไรอย่างนี้อย่างเดียวยายหนูก็ไม่ได้คิดตรงนั้นนะ แต่ถ้า จริงๆแล้วถ้ากด subscribe กันได้เนี่ยมันก็จะดีนะกด subscribe ไอตัวภาษาอังกฤษแดงๆนะนะเนี่ยอยากอยากจะให้ทุกๆคนกดเพราะยายหนูเข้าไปดูแล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้กด subscribe เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กด subscribe ให้ยายหนูเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็ถ้าใครรักยายหนูนะอยากจะเป็น เอฟ ซี กับยายหนูก็ขอให้กด subscribe ให้ด้วยเนาะไม่ใช่ว่ากดไลค์อย่างเดียวนะกดไลค์อย่างเดียวมันมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะถ้ากด subscribe ด้วยเนี่ยจะดีมาก ก็ คลิปนี้ยายหนูก็มีฝากเอาไว้แค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องคลิปอื่น บายค่ะ